ทีนี้
อืม
เปิ้นว่าแม่ต้องมีอย่างปิดบังเปิ้นแน่ๆเลย
นี่ยังไง
แม่ต้องปิดบังไว้แน่ๆเลยว่าเปิ้นน่ะ ต้องมีเกี่ยวกับเปิ้นสักอย่างแหละมาได้แม่จะออกมาเปิดเผยเนาะ
แล้วมันอะไรอย่างล่ะ
แม่จะต้องปิดบังไว้แน่ๆเลยว่าเปิ้นน่ะเป็นลูกมหาเศรษฐีหมื่นล้าน
ฮะ เอาอย่างก็ว่าไหม
เปิ้นเนี่ยนะต้องเป็นลูกมหาเศรษฐีหมื่นล้านแน่ๆเลย
อืม อือหือ
แม่ต้องปิดบังไว้แน่
อือหือ ขนาดนั้นเลย
ๆอืม แล้วก็ตีฮื้อเปิ้นตุกฮื้อเปิ้นยะฮื้อเปิ้นยะหั้นยะนี่อยู่กวนนี่นะ
อืม
เพื่อที่ว่าจะได้ทดสอบความเข้มแข็งของเปิ้น
อืม
ว่าเมื่อใดที่ความจริงเปิดเผยแล้วเนี่ย
อืม
เปิ้นจะบ่โดนกดดัน
อืม
เวลาตอนที่ไปรับมรดกเนี่ยนะ
อืม
จะบ่โดนเขากดดันจะแบบเข้มแข็งเผชิญหน้ากับเขาได้
อืม อืม ขิง ได้ยินไหม
อืม
คิดว่า คิดว่าไงดี
อะไร
ยายต้องมีอะไรปิดบังพิมพ์แน่
ยาย
ๆโอ้โห
เขาเนี่ยต้องเป็นลูกเศรษฐีมหาหมื่นล้านแน่นอน
มันฝัน หรือว่าดูละครเยอะไป ดูซีรีส์เยอะไปปะ โอ้ตื่นตื่นพิมพ์ตื่น โอ้เจ็บไหม
ก็ไม่ฝันเลย
เออก็ไม่ฝัน
เออ
เพ้อ อาการน่าเป็นห่วง
อืม
บอกแล้วอย่าให้มันดูซีรีส์เยอะ เป็นไงล่ะ เกือบบ้าหรือว่าบ้าแล้ว
ไม่บ้ามันคือความจริง
เอายาไหม
เออไปรับยาช่องสอง
ไป
ไป
ช่องสองอยู่ตรงไหน
ตรงไปเลี้ยวซ้ายไป
รู้จักแต่ช่องเจ็ด
อืม